สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงเก้าหนึ่งสองสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการฐานพัฒนามาติดตามรับฟังข่าวประชาสัมพันธ์จากนักรบสีน้ำเงินค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการฐานพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สี่สิบสองสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการฐานพัฒนาจัดเจ้าหน้าที่สำรวจฝ่ายยุทธการและการข่าวร่วมกับเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจด่านเข้าเมืองและเจ้าหน้าที่ฐานปฏิบัติการของหน่วยปฏิบัติการพิเศษจังหวัดยะลาเข้าสำรวจงานตามแผนงานจัดหาน้ำกินน้ำใช้ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จำนวนสองจุดโดยรับฟังปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคพร้อมทั้งร่วมพิจารณาความเหมาะสมโครงการและเก็บข้อมูลเพื่อนำมาจัดทำงบประมาณให้ถูกต้องตามข้อกำหนดนทพ.เพื่อหน่วยงานความมั่นคงและประชาชนในพื้นที่ได้รับประโยชน์สูงสุดณพื้นที่หมวดเฉพาะกิจกองบังคับการปฏิบัติการพิเศษ สองสาม และหมวดเฉพาะกิจกองบังคับการปฏิบัติการพิเศษ หนึ่งสาม อำเภอบันนังสตาและอำเภอกรงปีนังจังหวัดยะลา นี่คือภารกิจของนักรบสีน้ำเงินที่ให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่รับผิดชอบจบข่าวสุรยาเจโซอ่าน